เช้าของ วันที่ 29 ครับธันวาคม 2566 ครับ เวลา 8:35 นาทีครับ ก็มา ทอดไก่ตามปกติครับวันนี้ นี่ครับไก่เรากำลังทอดครับ ลูกค้าก็ยืนรอครับผม อันนี้ หนังไก่ก็หมดครับสะโพกก็หมดครับไม่ทันครับวันนี้ รอเวลานิดหนึ่งครับลูกค้าก็ให้ มีน้ำใจยืนรอครับไก่เราก็กำลังทอดอยู่ครับผม นี่ครับการทอดไก่ครับให้เห็นครับผม ครับทอดให้เห็นครับผม ลูกค้าก็ยังครับขอเวลาหน่อยได้ไหมครับ เอาเวลาสัก3 นาทีครับผมลูกค้าก็ทยอยครับ3 นาทีครับผม ลูกค้าก็ทยอยกันมาครับผม ไก่เราก็ยังสุกไม่ทันครับรอสักครู่หนึ่งนะครับผม ก็ ลูกค้าก็ยังเชื่อใจเหมือนเดิมครับให้เรา ตอบรับด้วยดีเสมอมาครับ วันไหนวันเล่าครับลูกค้าเราก็ยังมั่นใจในตัวเราอยู่ครับ ต้องขอบคุณจริงครับลูกค้า ถึงจะร้อนวันนี้อากาศก็เริ่มร้อนแล้วครับ ก็ยังมีน้ำใจนั่งรอครับ สินค้าเราทอดไม่ทันครับ ครับแต่ใกล้แล้วล่ะครับ ถ่ายคลิปเสร็จนี้ก็คงจะสุกแล้วครับไก่ ครับผม นี่ครับการกระแทกไก่ไม่ให้ไก่อมน้ำมัน ขอสักครู่หน่อยได้ไหม ลูกค้าครับ ขออีก2 นาทีครับ2 นาทีหรือ2 นาทีหรือ3 นาทีเพื่อความมั่นใจครับ3 นาทีเนี่ยมั่นใจเลยครับลูกค้า ครับผมครับครับครับเอากี่ชิ้นครับผม
ชิ้นหนึ่งหอจุก
ครับผมครับ ครับ ลูกค้าสั่งไว้แล้วครับหลายเจ้าแล้วครับแต่ยังไม่ทันก็ต้องนิดนึงครับ เสร็จร้อยครับ ครับ ครับดู การทอดครับน้ำมันไฟแรงเต็มที่ครับ แต่ก็ยังสุกไม่ทันลูกค้าครับผม นี่ครับการกระแทกครับไม่ให้ไก่อมน้ำมันครับ ลูกค้าก็ทยอยกันมาเรื่อยๆครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับโรงงานก็ ส่วนมากก็จะหยุดกันแล้วครับมีไม่กี่โรงครับที่ยังทำงานอยู่ครับ ครับ ก็ยังทยอยมาเรื่อยๆครับ ครับ แต่ก็ใกล้แล้วล่ะครับใกล้สุกแล้วครับ ครับดู นี่ครับการครับไม่ให้อมน้ำมันครับเป็นสูตรที่หนึ่งครับน้ำมันใหม่ๆครับ เป็นสูตรของผมครับ เป็นสูตรใครสูตรมันนะครับการทำไก่ไม่เหมือนกันครับ ไก่จะอมน้ำมันไม่อมน้ำมันการหมักไก่เครื่องปรุงแป้งก็ต่างกันครับ อยู่ที่ประสบการณ์ครับ ผมทำมา20 กว่าปีแล้วครับทอดไก่ ลูกค้าก็ให้ความเมตตาเสมอมาครับ ขอบคุณลูกค้าครับที่เชื่อใจในสินค้าของเราครับทุกท่านทุกคนชมแล้วถ้าจิตใจก็ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับผม